ปาง นรินทร์ ปินนเรศองค์ พระเวสสันดรเห็น สมร มิงมัดสิงเทโศกสัน ปราณทวีงมาสิ้น ชีวิต ลงวางวายพรางยุทธ ละยาดวาด วางเห็นดวง สุนดา แสนเส้นได้ นี่พรางสวมก่อน ช้อนพระกายมัดสิงมาไว้ บนพระประวันสำอ้อยเอื้อนว่าเพื่อนยากสู่จรจาก บุรีเรา มาอยู่ วงกอด สิ่งก่อนเขา ทั้งสองเรา ต้องไร้ภารามเจ้าตัดช่องน้อยเอาตัวนี้มาทิ้ง ให้พี่อยู่ใน กลางป่าเหมือนเรือน้อยลอยท่ารางนี่คลื่นจะพาม ไปทางใดถ้าคลื่นซัดพัดเข้า ตะลิ่งเรายังมีที่พิง พักอาศัย พี่อยู่ คนเดียว ก็เปลี่ยวกายต้องเดียวได้ ในดงดอนโอ มัดสี ของพี่คนยากน้องมาตายจาก พี่ไปนะเสียก่อนนอนกลิ้งนอนเกลือกใส่เสือกายาดินรนไปมา ที่กลางดิน ใบไม้สักใบนะก็ไม่มีนะจะรองหีบเงินนะหีบทอง ไม่มี จนสิ้น จะได้ อะไร มาสายนายุพินนั้นออกจากฟ้าดิน นี่ลืนนายุพา จะเอาไพรสนนี่แหละน้องรักมาเป็นที่พำนัก ต่างแม่ประชาจะเอา คุณดี และสาลามารองศพน้องยา ต่างแม่นทองเอาเสียงจักจันที่มันร้องดัง ต่างแปรสัง ดังกึกก้อง เอามา แปรขอบมาหอมต่างกรองเป็นช่วงทำนองสังขีดไพร จะได้ อะไร ที่ไหน มาโจดเอามาสมมุติ ต่างคอมไฟนอกจากพระจันทร์ อันอามไป ส่องแสงให้ ต่างคมเพลิงโอ มัดสีนาของพี่คนยากเจ้ามาตายจาก อยู่ข้างตึงไรญาติขาดมิตรนะที่จะติดคบเริงไหน จะรื่นแดงคำสอบน้องยา พี่อยู่ในป่าแสนจะนา อนาถพี่อยู่ ในป่าแสนจะนา อนาถสตังสักบาทก็ไม่ได้ติดตัวมา ถ้าโยมนะในเมืองจะหมดเปลืองนะไม่ว่าจะทำมาสอบน้องยา ให้เลืองลือดัง จึงหันหน้า มาหาโยมญาติจึงหันหน้า มาหาโยมญาติตอนนี้พระเวทเขาขาดสตังจะทำอย่างไรนอจึงจะได้สตังมาทำศพน้องนาง บางสุกุล เวลานี้พระเวทก็ขาดนาบวชอยู่ ในวัดก็มีแต่ตัวรุ่นจุน จะได้ผู้ใด นั้นมาอุดหนุนมาบังสุกุลธรรมศพมัดสี